ข้ามกาล บทที่ห้าสิบสอง เก็บสายบัว ฉันไม่ได้รังแกพระจันทร์สักหน่อย คุณชายมองมือของระพีภักดิ์ที่มาขวางอย่างไม่สบอารมณ์ แล้วกำลังทำอะไรกันอยู่ล่ะครับ ถูกถามอย่างนี้ คนปากไม่ตรงกับใจ เลยถึงกับพูดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูก ใครกันจะกล้ายอมรับว่าพยายามกอดยายตัวเล็กอยู่ พี่หญิงดากลับมาแล้วใช่ไหม คุณชายเปลี่ยนเรื่องเสียอย่างนั้น ครับ คุณแม่อยู่ที่ห้องรับแขก คุณชายอังสุธรพึมพำรับคำ แล้วทำเป็นว่าจะไปกราบเจ้าของบ้านอย่างคุณหญิงวนันดา เพื่อกลบเกลื่อนความผิด ส่วนพระจันทร์ก็คิดว่าคุณชายวายร้าย กำลังจะแกล้งเธอเหมือนอย่างที่ระพีภักดิ์บอก จึงไม่คิดมาก เหตุการณ์ครั้งนี้จึงจบลงได้ โดยไม่มีใครระแคะระคายถึงความรู้สึกที่แท้จริงของนายแพทย์หนุ่ม ระพีภักดิ์คิดมานานแล้วว่าจะทำอย่างไรเมื่อคุณชายอังสุธรกลับมา คำตอบที่ได้คือเขาไม่มีวันยอมเสียสละพระจันทร์ให้ใครอย่างเด็ดขาด ชายหนุ่มยอมกลายเป็นคนทรยศ ดีกว่าต้องเสียใจไปจนวันตาย ผู้หญิงคนนี้ควรค่าแก่การแย่งชิง เธอควรจะได้รับความสุขและสิ่งที่ดีที่สุดจากคนที่รัก แม้ตอนนี้หัวใจของเธอจะผูกติดอยู่กับคนไกล แต่ก็ใช่ว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ขึ้นชื่อว่าเวลากับหัวใจคน พอมาประสานรวมกันแล้ว ย่อมไม่มีคำว่าแน่นอน ดังนั้นเขาจะขอยืนรออยู่ตรงนี้ จนกว่าเรื่องราวทุกอย่างจะดำเนินมาถึงบทสรุป ระพีภักดิ์ยังคงวางตัวเหมือนเดิมทุกประการ ทว่าคุณชายอังสุธรกลับไม่ระแคะระคายความรู้สึกของชายหนุ่มที่มีต่อพระจันทร์เลยสักนิด ที่เป็นอย่างนั้น เพราะเวลาที่อยู่ใกล้หญิงสาว คุณชายมักจะให้ความสำคัญกับเธอคนเดียว ไม่เคยสนใจสังเกตสิ่งรอบตัวเลย ด้วยเหตุนี้ความเข้าใจผิดเล็กๆจึงเกิดขึ้นในบ่ายวันนั้น และทำให้ใครบางคนงานเข้าอย่างน่าสงสาร ขณะนี้บ้านของคุณชายอังสุธรยังสร้างไม่เสร็จ ทีแรกชายหนุ่มจะไปอยู่บ้านพักทหาร แต่คุณหญิงวนันดาชวนให้มาอยู่ด้วยกันเสียก่อน คุณชายจะได้แวะไปดูการก่อสร้างได้สะดวกด้วย ชายหนุ่มก็เลยเก็บข้าวของย้ายมาอยู่ในวันที่กลับมาเลย คุณชายอังสุธรมีสัมภาระไม่มากนัก และข้าวของส่วนใหญ่ก็ฝากเอาไว้ที่บ้านนี้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือสมบัติส่วนตัวที่ไม่ได้เอาไปต่างประเทศด้วย ดังนั้นพอไปเอาของที่ฝากไว้มาเก็บในห้อง ก็เป็นอันว่าการขนย้ายเรียบร้อยแล้ว คุณชายยังไม่เร่งจัดของ เพราะมีแผนจะชวนพระจันทร์ไปพายเรือเล่น เขาส่งโปสการ์ดที่เขียนคำว่า อยากกินน้ำพริกลงเรือ มาให้ก็เพื่อการนี้ คนรับใช้บ้านนี้กับคุณชายอังสุธรคุ้นหน้ากันอยู่แล้ว บางคนเห็นเขามาตั้งแต่เด็กด้วยซ้ำ พอบอกอยากกินอะไรก็กระวีกระวาดทำให้ในทันที ดังนั้นน้ำพริกที่อยากกินจึงเสร็จก่อนเย็น เมื่ออาหารเสร็จชายหนุ่มก็เดินมาตามหาพระจันทร์ ตั้งใจว่าจะเอาของกินไปกินบนเรือ แล้วพายเล่นในสระที่วังนพดล แต่ว่าก็ต้องอึ้ง เมื่อพบเธอนั่งหัวเราะต่อกระซิกอยู่กับอัคคีในสวน ชายหนุ่มพยายามไม่คิดมาก เพราะรู้อยู่แล้วว่าสองคนนี้สนิทกันมานาน แต่ก็อดหึงหวงจนอารมณ์เสียไม่ได้ คนขี้หวงรีบสาวเท้าเข้าไปหา จนเกือบชนเข้ากับคนที่ถือแก้วน้ำเดินตัดหน้าไป ขอโทษค่ะคุณชาย มัทนารีบพูดทันทีที่รู้ว่าน้ำกระชอกใส่ชายหนุ่ม ไม่เป็นไร ไม่เลอะเท่าไหร่ ชายหนุ่มตอบทั้งที่สายตายังคงจับจ้องไปทางสองหนุ่มสาว มัทนามองตามไปก็เลยเดาว่าชายหนุ่มอาจจะเข้าใจผิด หญิงสาวคิดว่าพระจันทร์กับคุณชายอังสุธรคบหากันอยู่ เนื่องจากเคยเห็นโปสการ์ดกับจดหมายที่คุณชายส่งมาให้ คู่นี้เขาสนิทกันมานานแล้วค่ะ คนหวังดีช่วยอธิบาย แล้วมีธุระอะไรถึงมาหากันเวลานี้ วันนี้อาจารย์งดสอน พระจันทร์กับมัทนาก็เลยว่าง แต่ไม่ใช่วันหยุดสำหรับคนทำงานอย่างอัคคี ไม่ทราบสิคะ มัทนาอ้อมแอมตอบ ด้วยกระดากเกินกว่าจะบอกว่าเขามาที่นี่เพราะเธอ อัคคีตามจีบมัทนามาตั้งแต่วันวาเลนไทน์ปีก่อน กิตติศัพท์ความเจ้าชู้ของเขาทำให้หญิงสาวยิ่งถอยห่าง ทว่าเขากลับไม่ละความพยายาม ชายหนุ่มพิสูจน์ให้เห็นทุกทางว่าไม่มีใคร ทั้งยังเข้าทางผู้ใหญ่จนเริ่มจะได้ใจคนในครอบครัวเธอ ถึงกระนั้นมัทนาก็ยังใจแข็ง เธอเชื่อว่าของอย่างนี้ต้องดูกันไปนานๆ ผลคือชายหนุ่มยังคงสม่ำเสมอ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปปีเศษแล้วก็ตาม มัทนาเลยให้โอกาสด้วยการลองคบกับเขาอย่างเพื่อนก่อน ต้องมาจีบสาวแถวนี้แน่ๆ ไอ้เจ้าชู้ไก่แจ้ป้อไปทั่ว คุณชายอังสุธรว่า คุณอัคคีเจ้าชู้มากหรือคะ อย่าให้เล่าดีกว่า วีรกรรมมันเยอะมาก ใครมีน้องมีญาติผู้หญิงเก็บให้ห่างมันดีที่สุด เธอก็ระวังเอาไว้ก็แล้วกัน มันถนัดนักทำตัวเป็นลูกแมวเชื่องๆ หลอกผู้หญิงให้ตายใจแล้วแอบแวบไปหาเหยื่อรายใหม่ ที่พูดมานั้นล้วนเป็นความจริงทุกประการ แต่ก็เป็นความจริงที่เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว ตอนนี้อัคคียอมปรับปรุงตัวเพราะรักจริง แต่คนที่ไม่ได้อยู่เมืองไทยมานาน ไม่รู้การเปลี่ยนแปลงในข้อนี้ก็เลยอดเตือนมัทนาไม่ได้ คุณชายหมายความว่าคุณอัคคีชอบจีบผู้หญิงทีละหลายคนหรือคะ น้ำเสียงของหญิงสาวเปลี่ยนไป แต่คุณชายอังสุธรก็ไม่ได้สังเกต เรียกว่าจีบยังน้อยไป คบพร้อมกันสี่ห้าคนก็ทำมาแล้ว เรื่องนี้จะจริงหรือเท็จไม่รู้ แต่เจ้าตัวเป็นคนเอามาคุยโวเอง ดังนั้นการบอกต่อจึงไม่ถือว่าเป็นความผิด ขอบคุณที่เตือนนะคะคุณชาย ดิฉันจะระวังตัวค่ะ คุยกันได้ถึงตรงนี้ คนที่กำลังถูกนินทา ก็เดินเข้ามาหาพร้อมกับพระจันทร์ เนื่องจากเห็นผิดสังเกตที่ยืนคุยกันนานผิดปกติ กลับมาเมื่อไหร่วะไอ้คุณชาย แล้วมาที่นี่ทำไมเนี่ย อย่าบอกนะว่ามาจีบสาวบ้านนี้ จอมเจ้าชู้กลับใจมองเพื่อนอย่างระแวง สองหนุ่มเขม่นกันอยู่นานทีเดียว กว่าจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร สองสาวก็เดินออกไปจากวงสนทนาแล้ว คนหนึ่งหลบไปเพราะโกรธ ในขณะที่อีกคนกลับเข้าครัวไปดูเรื่องอาหารเย็น นี่แกมาจีบมัทนาเหรอ แย่แล้ว ฉันไม่รู้เลยเผลอพูดไป คุณชายมองเพื่อนด้วยสายตาขอรู้แก่โทษ แกพูดอะไรวะไอ้คุณชาย เรื่องวีรกรรมของแก วีรกรรมอะไร คบสาวพร้อมกันห้าคนรวด ชิบหายแล้ว จริงที่ไหนเล่า นั่นมันโม้ทั้งนั้น คนเคยมีคดีติดตัวร้องรั่น แล้วรีบวิ่งตามไปปรับความเข้าใจ น่าเศร้าที่ยิ่งพูดก็ยิ่งเหมือนร้อนตัว จากที่สาวเจ้าเคยมีท่าทีอ่อนให้ในตอนนี้ กลับกลายเป็นว่าแข็งขึ้นกว่าเดิมเสียอีก กรรมตามสนองอัคคีเข้าแล้ว เคยทำเล่นๆกับผู้หญิงไว้เยอะ พอมาเจอคนที่รักจริง เลยกลายเป็นว่าทำอะไรก็ยากเย็นติดขัดไปเสียหมด ทางด้านคนที่ไปเร่งกรรมให้เพื่อนแบบไม่ได้ตั้งใจ ก็ได้แต่รู้สึกผิด เมื่อไม่รู้จะช่วยอย่างไร เลยหันมาจัดการเรื่องของตัวเองให้รอดก่อน เขาตามพระจันทร์ไปที่ครัว และชวนไปพายเรือเล่นด้วยกันตามความตั้งใจเดิม ฉันว่าจะไปพายเรือ ชายหนุ่มพูดได้เท่านี้ หญิงสาวก็เอ่ยสวนมาว่า พระจันทร์ก็ว่าจะไปเก็บสายบัวเหมือนกันค่ะ ขอใช้เรือก่อนได้ไหมคะ ไม่เห็นต้องผลัดกันใช้เลย ก็นั่งไปด้วยกันเลยสิ เอาของกินไปด้วยก็น่าสนุกดี ชายหนุ่มพยายามนำเสนอ แต่หญิงสาวกลับปฏิเสธเสียอย่างนั้น ใกล้มื้อเย็นแล้ว รอกินพร้อมกันไม่ดีกว่าหรือคะ ไม่ ฉันจะกินบนเรือ คุณชายอังสุธรอยากตะโกนใส่หน้าเสียจริง ว่าฉันกำลังชวนเธอไปกินข้าวสองต่อสองอยู่นะ แต่ก็พูดไม่ทันยายตัวเล็กที่รัวคำพูดใส่ชุดใหญ่ ก็กินไปสิคะ ใครได้ห้าม พระจันทร์เก็บสายบัวเสร็จ คุณชายค่อยใช้เรือต่อก็แล้วกัน ไม่ได้ ฉันจะใช้ก่อน ความรั้นของคุณชายทำให้พระจันทร์สุดแสนจะอ่อนใจ จะอายุเท่าไร ผู้ชายคนนี้ก็ยังชอบทำตัวเป็นเด็กเสมอ เธอเลยจัดการเขาด้วยวิธีเด็กๆเสียเลย ไม่รู้ไม่ชี้ค่ะ ใครไปถึงเรือก่อนได้ใช้ก่อน ว่าแล้วพระจันทร์ก็ออกวิ่งในทันที คุณชายอังสุธรไม่ทันคิดก็เลยวิ่งตามไป ช่วงขาเขายาวกว่า ทั้งยังเป็นทหารผ่านการฝึกมานับไม่ถ้วน ไม่ทันไรก็วิ่งแซงได้สบาย ชายหนุ่มมาถึงสระบัวที่วังนพดล โดยไม่แสดงอาการหอบด้วยซ้ำ ในขณะที่พระจันทร์วิ่งวิ่งหยุดหยุดเป็นระยะ กว่าจะมาถึงชายหนุ่มก็ยึดครองเรือพายซึ่งมีอยู่เพียงลำเดียวเอาไว้แล้ว ฉันชนะ คุณชายอังสุธรประกาศชัยชนะอยู่ตรงท่าน้ำ แต่ว่าคนแพ้กลับยิ้มพราย คุณชายลืมอะไรไปหรือเปล่าคะ ลืมอะไร บอกว่าเจ้าของกินมากินบนเรือ แต่ไม่เห็นว่าจะพกอะไรมาเลย ชายหนุ่มนึกได้ว่าเสียรู้ก็ตอนนี้ แต่มีหรือจะยอมรับ คนปากแข็งพลิกลิ้นในทันที ถึงไม่มีของกินฉันก็ยังพายเรือเล่นได้ คุณชายยึดไม้พายเอาไว้ แล้วหันไปปลดเชือกที่ผูกเรือออก ตอนนั้นเองที่พระจันทร์แอบลงมานั่งยิ้มหวานบนเรือ ให้พระจันทร์นั่งไปเก็บสายบัวด้วยคนสิคะ น้ำหนักจะได้สมดุล ชายหนุ่มอ้าปากเหมือนจะต่อว่า หญิงสาวเลยพูดสวนไปอีก คุณหญิงวนันดาเธอชอบกินสายบัวจิ้มกับน้ำพริกค่ะ ยิ่งถ้ารู้ว่าคุณชายเป็นคนลงแรง พายเรือมาเก็บให้ เธอคงปลื้มน่าดู ในที่สุดคุณชายอังสุธรก็ยอมให้หญิงสาวโดยสารไปด้วย พระจันทร์คิดว่าการอ้างชื่อคุณหญิงวนันดาใช้ได้ผล แต่ที่จริงแล้ว วัตถุประสงค์หลักของคุณชาย คือการได้มาพายเรือเล่นกับเธอต่างหาก ก็เลยไม่มีเหตุผลที่จะค้าน สองหนุ่มสาวช่วยกันเก็บสายบัวอย่างขมีขมัน สักพักก็ได้มากองใหญ่ พระจันทร์เห็นว่ามากพอแล้ว จึงร้องขอให้คุณชายพาเธอไปส่งที่ฝั่ง ขอฉันพายเรือเล่นอีกสักหน่อยก่อน คนเอาแต่ใจว่า คุณชายไม่อยากกลับไปเร็วนัก เนื่องจากยังไม่ทันได้พูดธุระเลย เขาพาเธอมาไกลถึงนี่ เพราะต้องการความเป็นส่วนตัว จะได้มอบของฝากที่หอบหิ้วมาจากฝรั่งเศสให้ ทว่ายังไม่ทันได้ล้วงออกมาจากกระเป๋า ก็มีเหตุได้ทะเลาะกันเสียก่อน อย่าเกเรสิคะคุณชาย พระจันทร์จะต้องรีบเอาสายบัวไปจัดสำรับแล้ว ไม่มีสายบัวแค่อย่างเดียวเขาก็ตั้งสำรับกันได้ อยู่อีกสักเดี๋ยวจะเป็นไร เห็นเธอร้องจะกลับท่าเดียวอย่างนี้ คุณชายก็อดน้อยใจไม่ได้ ไม่ได้เจอหน้ากันเป็นปี แต่ยายตัวเล็กกลับทำท่าเหมือนไม่อยากอยู่กับเขา แต่ถ้าเราไปช้าทุกคนจะคอยนะคะ คุณหญิงวนันดากับมัทนา มักจะรับประทานอาหารเย็นพร้อมเธอเสมอ คุณหญิงบอกว่าอยู่กินข้าวด้วยกันเป็นครอบครัวแล้วมันอร่อยกว่า บางทีเธอกลับค่ำ พอไม่ได้บอกเอาไว้ก่อน ท่านก็หิ้วท้องรอ ดังนั้นถ้าไม่จำเป็น พระจันทร์ก็ไม่อยากให้คุณหญิงต้องคอยท่า ฉันบอกไปแล้วว่าเย็นนี้ไม่ต้องจัดสำรับให้ เพราะเราสองคนจะเอาข้าวมากินบนเรือด้วยกัน คุณชายสั่งไปอย่างนั้นจริงๆ แต่พระจันทร์กลับคิดว่าเขาโกหก พอเถียงกันมากเข้า แล้วชายหนุ่มไม่ยอมตามใจ พระจันทร์เลยโมโห เธอตรงเข้าไปแย่งพายมาจากมือคุณชายอังสุธร แต่เขายื้อเอาไว้เรือลำเล็กจึงโคลงไปโคลงมา พระจันทร์ไม่ทันระวังก็เลยหล่นตุ้มลงน้ำไปต่อหน้าต่อตาชายหนุ่ม อีตัวเล็ก คุณชายมองร่างเล็กๆที่กำลังจมหายไปอย่างตื่นตระหนก ชายหนุ่มรีบกระโจนลงน้ำไปช่วย แต่ว่าควานหาเท่าไรก็ไม่พบร่างของหญิงสาว เขาดำผุดคำว่าอยู่ที่สระบัวด้วยความร้อนรน ยิ่งเวลาผ่านไปมากเท่าไร คุณชายอังสุธรก็ยิ่งกระวนกระวายมากเท่านั้น ใจมันหล่นลงไปกองที่ตาตุ่ม ด้วยประวัติถึงความปลอดภัยของหญิงสาว ในขณะที่ชายหนุ่มกำลังงมหาตัวพระจันทร์สุดกำลัง อีตัวเล็กที่เขาห่วงหนักหนา กลับดำน้ำแล้วว่ายกลับมาที่ริมฝั่งได้อย่างปลอดภัย ผู้จีบสั่งห้ามไม่ให้พระจันทร์เล่นน้ำก็จริง แต่หญิงสาวก็มีเพื่อนที่สุดแสนจะซุกซนอย่างวายุตา เลยแอบหัดว่ายน้ำในคลองด้วยกันจนคล่องโดยที่ไม่มีใครรู้ พระจันทร์ไม่ทราบเหตุผลที่แท้จริงของคุณชายอังสุธร ก็เลยโกรธที่เขาทำตัวงี่เง่าไม่รู้จักมารยาท เป็นแขกมาพักบ้านเขาเสียเปล่า แต่ทำตัวอย่างกับเจ้านาย เขาไม่รู้หรืออย่างไรกันว่าคุณหญิงวนันดาเอ็นดูตัวเองมาก เธอรักระพีพักเท่าไร ก็รักคุณชายอังสุธรเท่านั้น กลับมาทั้งทีมื้อแรกก็น่าจะอยู่กินข้าวพูดคุยกับญาติผู้ใหญ่เสียหน่อย ไม่ใช่มาห่วงแต่พายเรือไร้สาระ ทีแรกหญิงสาวตั้งใจจะเดินกลับ แล้วปล่อยให้คุณชายจอมเอาแต่ใจ งมหาเธออยู่อย่างนั้นจนกว่าจะมืด แต่ความโกรธในใจก็บรรเทาเบาบางลง เมื่อเห็นท่าทีร้อนรนของชายหนุ่ม เธอคิดว่าคุณชายอังสุธรได้รับโทษของตัวเองแล้ว จึงร้องบอกไปว่าอยู่บนฝั่ง คราวนี้เป็นทีของคุณชายอังสุธรที่ต้องโมโหบ้าง ขึ้นฝั่งมาได้เขาก็ตะโกนใส่หญิงสาวในทันที อย่าทำแบบนี้อีกเข้าใจไหม รู้ไหมว่าฉันห่วงเธอแค่ไหน พระจันทร์รู้สึกได้ว่าเขาโกรธมาก แต่เธอก็ไม่คิดว่าตัวเองผิดเสียทีเดียว ก็เลยเงียบไม่ยอมรับคำ ไม่ได้ยินที่ฉันพูดหรือไง หญิงสาวยังคงเงียบต่อไปอย่างดื้อดึง คุณชายอังสุธรอยากจะจับตัวเธอเขย่าแรงๆเสียเหลือเกิน แต่ก็ห้ามอารมณ์เอาไว้ ชายหนุ่มขบกรามแน่นก่อนจะย่างสามขุมมาหา พระจันทร์คิดว่าตัวเองจะถูกชกเสียแล้ว แต่สิ่งที่คุณชายอังสุธรทำกลับเป็นการโยนเสื้อเปียกๆใส่หน้าเธอ คลุมตัวไว้ซะ แล้วรีบกลับบ้านไปอาบน้ำ คุณชายอังสุธรฝืนพูดทั้งที่โมโหอยู่มาก เขารู้ดีว่าเถียงกันไปก็ไร้ประโยชน์ นอกจากจะโกรธกันแล้ว ยายตัวเล็กจะไม่สบายเสียเปล่าๆ คุณชายห่วงข้อหลังมากกว่าก็เลยยอมถอย พระจันทร์ไม่หนาวค่ะ คุณชายเอาคืนไปเถอะ หญิงสาวยอมพูดด้วยในที่สุด เธอกับเขาทะเลาะกันอย่างนี้ตลอด บทจะโกรธก็โกรธกันจริงจัง แต่บทจะคืนดีก็คืนดีกันง่ายๆเสมอ บอกให้คลุมก็คลุมซะ ชายหนุ่มสั่งเสียงเข้ม ตอนนี้พระจันทร์เปียกตั้งแต่หัวจรดเท้า เสื้อขาวที่สวมค่อนข้างบาง พอโดนน้ำก็เลยแนบเนื้อเห็นไปถึงไหนต่อไหน ทว่าพระจันทร์กลับไม่เข้าใจความปรารถนาดีของชายหนุ่ม รู้แต่ว่าเจ้าชุดเครื่องแบบนี้ทั้งเปียกทั้งหนัก คลุมเอาไว้ก็ไม่เกิดประโยชน์อันใดนอกจากทำให้รำคาญ เธอไม่อยากเถียงกับคนดื้อ ก็เลยโยนเสื้อคืนแล้ววิ่งหนีกลับบ้านเสียเลย หยุดเดี๋ยวนี้นะยายตัวเล็ก คุณชายร้องลั่นแล้ววิ่งตามไปอย่างกระชั้น ตอนที่วิ่งมาใกล้ถึงตัวบ้าน บังเอิญว่ารพีพักออกมาพอดี คุณชายอังสุธรเลยรีบเอาตัวไปบังพระจันทร์ไว้ อย่ามาขวางทางสิคะคุณชาย อีกสามก้าวก็จะเข้าบ้านแล้ว ไม่ต้องใส่เสื้อแล้วค่ะ พระจันทร์พยายามใจเย็นด้วย แต่เขาก็ไม่ยอมหลีกทางให้ คุณชายแกล้งอะไรพระจันทร์อีกครับ ระพีพักเอ่ยด้วยน้ำเสียงตำหนิขณะตรงดิ่งมาหา คุณชายกางแขนออกทันทีเพื่อกันไม่ให้นายแพทย์หนุ่มเข้าใกล้ ท่าทางเลยประหนึ่งกำลังเล่นงูกินหาง พระจันทร์ตกน้ำ ชุดมันบาง รีบปิดตาเลยไม่ต้องหันมามอง คุณชายบอกก่อนจะเข้าใจผิด ระพีพักยอมเบือนหน้าไปทางอื่นในทันที อย่างที่สุภาพบุรุษพึงกระทำ แต่คนที่คุณชายอังสุธรพยายามปกป้องนี่สิ กลับเสนอหน้าวิ่งออกมาจากด้านหลังเสียอย่างนั้น ยังไม่ทันว่าอะไรต่อ พระจันทร์ก็ส่งเสียงเจ้ยเจ้วแก้ต่างให้พี่ระพีของเธอ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ พี่ระพีเป็นหมอ ตะบะแข็ง ไม่คิดอะไรลามกอย่างคุณชายหรอก แถมยังเห็นมาแล้วตั้งเยอะ แค่นี้จะเป็นไร ที่ว่าเห็นมาแล้วตั้งเยอะนั้น พระจันทร์หมายถึงคนไข้คนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเอง แต่คุณชายอังสุธรกลับคิดไปอีกทาง เธอให้ไอ้หมอนี่เห็นอะไร คนขี้ห่วงแทบจะลงไปดิ้นกับจินตนาการที่ผุดขึ้นมาในหัว พระจันทร์ไม่ตอบคำถาม โยนระเบิดเสร็จก็วิ่งเร็วจีหนีไปเปลี่ยนเสื้อ คนที่ต้องตกเป็นจำเลยจึงกลายเป็นนายแพทย์หนุ่ม ระพีแกเห็นอะไร บอกมาเดี๋ยวนี้นะ ระพีพักรู้สึกหมั่นไส้ขึ้นมาเลยทำเป็นยิ้มกริ่มไม่พูดไม่จาแล้วเดินหนีไปอีกคน ทำเอาคนขี้หึงต้องเสยผมด้วยความหงุดหงิด โธ่โว้ย รู้อย่างนี้เรียนหมอเสียก็ดีหรอก จบ บทที่ห้าสิบสอง